แท็กซี่ไร้คนขับ หรือว่าที่เราคุ้นหูคุ้นตากันก็คือในชื่อของ robotaxi เนาะเดี๋ยววันนี้นุ่นจะมารีวิวคร่าวๆให้ดูละกันเนาะอันนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะคะ เมืองเซี่ยงไฮ้เนาะแท็กซี่ไร้คนขับเนี่ยมันเป็นชื่อก็บอกตรงๆเลยนะคะ ว่ารถมันสามารถขับเองได้โดยอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางพื้นที่ของประเทศจีนเนี่ยก็เริ่มมีการทดลองขับบ้างแล้วนะคะ อย่างเมืองใหญ่ๆเนาะเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งกวางโจวอะไรอย่างนี้ ใช้เซ็นเซอร์เพียบเลยนะคะ ทั้งกล้องเรดาร์ลิด้าลิด้าก็จะเหมือนตาของรถนะคะ คือสแกนถนนรอบตัวตลอดเวลา แล้วก็ส่งข้อมูลให้ เอ ไอ เนี่ยประมวลผลแบบเร็วสุดๆ เพื่อตัดสินใจว่าจะเลี้ยวจะแซงหรือว่าจะหยุดยังไง เขาจะมีความแม่นยำสูงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะ เอ ไอ เขาก็จะสามารถคำนวณเส้นทาง แล้วก็หลบสิ่งกีดขวางได้แบบดีกว่ามนุษย์ในบางสถานการณ์นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือไม่เหนื่อยไม่หงุดหงิดก็คือไม่มีปัญหาเรื่องคนขับนอนน้อย หรือว่าอารมณ์เสียหรือว่าไม่รับผู้โดยสาร ถ้ามีการใช้อย่างเยอะๆนะนุ่นว่าค่าโดยสารในอนาคตก็อาจจะถูกกว่าแท็กซี่ทั่วๆไป นี่อันนี้นุ่นลองมานั่งเป็นผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ headroom legroom ก็คือเหลือๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีที่วางก้องวางแก้วอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนรถโดยสารปกติทั่วๆไปเลยนะ แต่เผลอๆอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ถ้ามีแท็กซี่ไร้คนขับแบบนี้ที่ประเทศไทยเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ